ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ซึ่งทางด้านของปลัดกระทรวงวัฒนธรรมครับเขามีการเปิดชุมชนยนต์วิถีเมืองลับแลต้อนรับนักท่องเที่ยวหนึ่งในชุมชนคุณธรรมต้นแบบของประเทศไทยครับ ที่ซุ้มประตูเมืองลับแลซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ดรยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ พร้อมกับนางทัศนีผลชานิโกครับ รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ และก็คณะผู้บริหารนะครับ เขาได้เดินทางมาเพื่อที่จะเปิดเป็นพิธีเปิดครับสุดยอดชุมชนคุณธรรมต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีเมืองลับแลเพื่อที่จะเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวแล้วก็เยี่ยมเยียนเมืองลับแลในช่วงของฤดูหนาวปลายปีนี้นะครับสนองนโยบายของรัฐบาลครับที่จะมีการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยว ซึ่งเมืองลับแลเองเนี่ยได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเป็นหนึ่งในสิบสุดยอดชุมชนต้นแบบของประเทศไทย ที่มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์มีวัฒนธรรมที่โดดเด่นครับมีการสืบทอดรักษาและก็ต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม สามารถเชื่อมโยงสู่การท่องเที่ยวชุมชน และการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม สร้างความสุข สร้างความภูมิใจ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนนะครับสิ่งนี้เองครับคุณผู้ชมก็คือการสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาทุนทางวัฒนธรรม สร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์และก็พัฒนาชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืนครับ
สำหรับกระทรวงวัฒนธรรมนะคะก็ได้พัฒนาต่อยอด สิบ ชุมชนคุณธรรมต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมของชุมชนในการต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้มาเยือนเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ชุมชนให้เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางสามารถเป็นแบบอย่างสร้างแรงบันดาลใจให้กับชุมชนอื่นๆในการนำทุนทางวัฒนธรรมมาพัฒนาต่อยอดสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะแล้วก็เสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไปดังนั้นชุมชนคุณธรรมเมืองลับแลที่นำวัฒนธรรม แปด วิถีของดีของชุมชนมาพัฒนาต่อยอดส่งเสริมเชื่อมโยงสู่การท่องเที่ยวก็ประกอบกันไปด้วยภาษาอาหารการแต่งกายดนตรีแล้วก็ศิลปะการแสดงนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณผู้ชมคะอยู่ในวิถีชีวิตของคนลับแลอยู่แล้วนะคะก็เป็นการแสดงออกถึงสถาปัตยกรรมอาชีพความเชื่อขนบธรรมเนียมประเพณีซึ่งก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ที่น่าหลงไหลแล้วก็ชวนเข้ามาท่องเที่ยวในเมืองลับแลเมืองแห่งตำนานเมืองแห่งสัจจวาจาเป็นเขตห้ามพูดโกหกแห่งนี้ด้วยนะคะคุณ
นี่แหละ นะคือความเชื่อที่หลายๆคนเนี่ยมองไว้ว่าถ้าสมมติว่าคุณไปพูดโกหก
ที่เมืองลับแล
ในพื้นที่ของเมืองลับแลคุณจะไม่ได้ออกมานะ
ใช่คุณ
และเขาก็มีผ้าทอสวยๆด้วยนะครับคุณผู้ชมที่เป็นลายพื้นเมืองอย่างการแต่งกายสำหรับการแสดงพิธีเปิดที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้ใครที่มีโอกาสนะครับเดินทางผ่านมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์
ค่ะ
นะอยากที่จะให้แวะเวียนไปเที่ยวที่นี่เนี่ยถือว่ามีมนต์เสน่ห์มากมายมีข้าวแคลบนะ
ค่ะ
อาหารการกินที่อร่อยมากๆแล้วก็มีซุ้มประตูเมืองลับแลนี่แหละที่อยากให้ทุกคนไปถ่ายภาพกัน
ซุ้มประตูเมืองลับแลเป็นปากทางเข้าเป็นปากทางไปสู่
อืม ครับ
เมืองล้านนา
อื
อ่าถือว่าเป็นประตูเมืองเปิดประตูเมืองไปสู่
ม ครับ
เมืองล้านนาในพื้นที่ของภาคเหนือนะคะ ก็ยังคงมีกลิ่นอายของวัฒนธรรมทางเหนืออยู่ด้วยนะ และที่สำคัญทุเรียนอร่อยมากคุณ <laughs>
ครับ นี่ไงนะฮะ <laughs>